ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมไปดูกันนะ ไปดูที่งานที่เขาจัดวันนี้นะครับ เราจะมาเริ่มมาไปดูเลยเดี๋ยวเราหนีบก่อนหนีบยังไงแล้วอันนี้อย่างนี้ ดูเข้าไปเลยนะครับดูเข้าไปเลย ดูเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราจะพามาดูเพื่อนนะครับฝั่งนี้ตามมาดูเพื่อนเลยครับ นี่นะครับพามาดูเบื้องหลัง นี่ดูเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังก็จะมีแบบวัยรุ่นดูไบ เป็นเรื่องเป็นราวไป นี่เศรษฐีบ่อน้ำมัน นี่พามาดูเบื้องหลังครับข้างหลังอีกครับดู ซูมระยะกระชั้นชิดเลยนะครับ นี่ดูเพื่อนเรานะครับนี่คนนี้ นี่ ไปเรามาไปดูซุ้มอื่นบ้างครับ นี่เราพามาดูซุ้มอื่นบ้างนะครับ นี่นะครับซุ้มฝั่งนี้ ดูเลยนะครับดูตามเลยนะครับนะ ทาโกเอสนะครับ มาดูเขาทำอาหารนะครับ นี่น่ากินไหมครับ สัมภาษณ์โกเอสนะครับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ตอนนี้โกเอสไม่พูดอะไรนะครับโกเอสกำลังทำกับข้าวอยู่นะครับเนาะหรือทาโกยากินะครับเนาะ ไปเราจะพาไปดูตรงอื่นอยู่นะครับดังมากเลยนะนี่แบบ นี่ก็จะมีแบบน้ำมีอะไรเป็นเรื่องราว นะก็จะมีน้ำด้วย แล้วก็เวทีไม่มีอะไรแล้ว เวที เราไปดูฝั่งนู้นบ้าง โอ้ฝั่งนู้นก็จะมีแบบ ประตู เกาหลีญี่ปุ่น เป็นซุ้มสวยไปอีก เห็นไหมก็จะมีแบบต้นที่เขาทำเป็นสวยๆ ฝั่งนี้เขาก็ยังไม่ได้เริ่มงานทีนะแล้วก็หันไปดูที่ซุ้มเรา นี่ สวยไหมครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับกดเลย